ข้างล่างอาจจะมีนะ อาจจะเป็นชั้นเนาะ จะมาเจ็ด
ครับน่า ซ้อนกันไปเรื่อย
ใช่
ๆรู้ว่ามีกี่ชั้น
น่าจะสอง นี่
สาม
เจ็ดซูมมานี่นะ เนี่ย แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ
ครับผม
โอเคไหมปีนี้เจ็ด
ดีโอเคอยู่ปีดีกับปีที่แล้วอยู่หรอก ปีที่แล้วหัวหน่อยๆยาว
นี่เจ็ด เจ็ดนี่ เจ็ดนี่เห็นไหมเป็นชั้นเลยนะ
ครับ
นี่
สี่ชั้น
เดี๋ยวเราลองนับดูนะ
ครับผม
เดี๋ยวนะดูฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้ก็ เจ็ดเจ็ดไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้น อ่ะเจ็ดนับมาฝั่งนู้น นับได้มากี่หัว
นับแต่ตรงไหนลงเนี่ย
นับจากนี้ไปเลยนี่นับจากนี้ไปเลย
เดี๋ยว
กล้องส่องไปเลย
หนึ่งสอง
นับไป หนึ่งนับไป
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด
9 10 11 12 13ประมาณ14หัวนะครับเนาะ14หัว ครับ ผลงาน PN Boom ครับไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับผม นี่นะครับ4 เดือนนะครับ